ลิเวอร์พูลจะล้างตาได้ครับ เปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะวูฟได้แบบเฉือนหวุดหวิดครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com ครับ วันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับ วันนี้ครับท่ามกลางค่ำคืนที่มีการแข่งขันทั้งฟุตบอลเอฟเอคัพนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ วันนี้พี่จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลครับจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการไปเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับเตะกันในเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยบ้านเรานะครับเป็นการเจอกันในช่วงที่ถูกที่ถูกเวลาแบบไม่ดีนะฮะสองทีมฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ครับมีความระส่ำระสายทั้งคู่นะครับในเกมก่อนเนี่ยเป็นวูฟนะครับที่เอาชนะหงแดงไปได้เรียกว่าขาดลอยครับสามประตูต่อศูนย์นะครับที่บ้านของตัวเองครับเกมนี้กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลโดยกุนซือเจอร์เกนคล็อปต้องเรียกว่าบิวทั้งนักเตะแล้วก็กองเชียร์ครับเพื่อจะล้างตาแล้วก็กู้ศักดิ์ศรีคืนมาให้ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับสภาพทั้งสองทีมนั้นตอนนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะฮะก็เพิ่งจะพ่ายแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมาแบบขาดลอยครับเรียกว่าบอลคนละชั้นนะครับแต่สำหรับในเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องบอกว่าต่อให้ฟอร์มจะไม่คงซึ่งคงวาแค่ไหนแต่สำหรับเกมนี้ยังมีการลุ้นเพื่อจะคว้าสามแต้มแล้วก็คว้าไปพื้นที่โควต้ายุโรปครับอาจจะไม่ถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่ายูฟ่ายูโรปาลีกก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับโดยเกมนี้จะไม่มีอย่างเตียโก้แน่ๆที่บาดเจ็บครับแล้วก็ดาวิดนูเนสก็อาจจะหมดสิทธิ์ในเกมนี้ครับกำลังหลักในเกมนี้ของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะโกก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์ครับส่วนแบ็กซ้ายขวาจะเป็นทางอาโนแล้วก็แอนดรูโรเบร์ตสันครับส่วนคู่ประกันหลังตัวกลางครับได้เฟอร์จิลฟันไดกลับมาและจะลงประจำการครับส่วนคู่เขาจะเป็นทางโจเอลมาติปนะครับมีโอกาสลงก่อนครับเพราะว่าโกนาเต้อาจจะไม่ฟิตครับแต่ถ้าเกิดโกนาเต้ฟิตก็จะเป็นโกนาเต้ที่ลงก่อนครับส่วนในแผงกองกลางครับเตียโก้บาดเจ็บใช่ไหมครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางโซแลนเฮนเดอร์สันครับฟาบินโยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ฟอร์มดีมากก็คือสเตฟานไบเซติสครับส่วนในแผงกองหน้าครับนูเนสที่อาจจะไม่พร้อมลงสนามเกมนี้ครับโมเมซาร่าจะได้ลงสนามครับดิโก้โจต้ารวมไปถึงทางโกดี้คักโปและก็โรเบโตเฟอร์มิโนครับจริงๆลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีขนาดทีมค่อนข้างที่จะไม่ได้ไม่ได้เล็กนะครับไปค่อนข้างใหญ่เลยมีผู้เล่นในเชิงลึกให้เลือกใช้มากๆค่อนข้างพอสมควรครับแต่ที่ผ่านมามีปัญหาการบาดเจ็บทำให้การเลือกของคล็อปเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดแต่ตอนนี้เนี่ยกองหน้าต่างๆเริ่มจะหายเจ็บกลับมาที่จะพร้อมลงสนามในการล่าตาข่ายแล้วครับ
ส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ในเกมนี้นะฮะต้องบอกว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็คือทางควางคีชานที่น่าจะไม่ฟิตลงสนามในเกมนี้ครับอย่างไรก็ตามลูกทีมของทางคูเลนโลเปเตกีครับน่าจะจัดชุดใหญ่ครับโดยมีกองกลางก็คือทางรูเบนเนเวสรวมไปถึงทางเลมิน่าและก็ทางมาเทอัสนูเนสครับแนวรุกก็จะมีปาโวซาราเบียครับแล้วก็มีทางอาดามาตาเร่แล้วก็ตัวหน้าเป้าตัวรุกจะเป็นทางราอูลคิมิเนสครับอย่างไรก็ตามทีครับสำหรับในเกมนี้นั้นลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านครับคิดว่าน่าจะจบสกอร์ได้แล้วก็ชนะไปแบบเฉือนนะครับและนี่เป็นการพรีวิวจากผมพีนักเตะครับพบคลิปต่อไปได้ทางนักเตะ ดอท คอม สวัสดีครับ